อ่ะมาดูนะคะไวยากรณ์นะคะทากานะคะ นอกเหนือจากในหนังสือนะคะ เอามาดูนะคะไวยากรณ์ตัวนี้นะคะเราจะนำมาเชื่อมคำกริยานะคะสองคำกริยา แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป จากการกระทำหนึ่งไปอีกการกระทำหนึ่ง หรือนะคะ สถานการณ์หนึ่งไปยังอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะหรือนะคะนำมาเชื่อมระหว่างประโยคที่แสดงการกระทำหรือสภาพใดๆเป็นต้น ถูกหยุดชะงักและ เปลี่ยนเป็นการกระทำหรือว่าสภาพอื่นนั่นเอง จะมีความหมายว่าแล้วจุดๆหรือว่าแล้วก็จุดๆหรือนะคะจะนำมาใช้ในความหมายจุดๆก็หรือว่าและหรือว่าแต่หรือว่าแต่แล้วจุดๆนั่นเอง อ่ะทีนี้นะคะ ก็มาดูวิธีใช้ที่2นะคะ ทากานะคะเราจะนำมาใช้ อันแรกก็คือที่เราเรียนในหนังสือด้วยแล้วก็ที่เราอธิบายเมื่อกี้นะคะมาดูข้อที่2นะคะก็คือทากานะคะจะนำมาเชื่อมระหว่างประโยคที่แสดงการกระทำอื่นเกิดขึ้น ในระหว่างที่ การกระทำใดๆนะคะกำลังดำเนินอยู่ หรือนะคะ ใช้กับสถานการณ์ที่การกระทำแรกยังไม่เสร็จสิ้น ก็เปลี่ยนไปทำการกระทำที่สองเพราะว่ามีเหตุการณ์บางอย่างแทรกเข้ามานั่นเอง ก็จะมีความหมายว่าพลาง หรือว่าระหว่าง หรือนะคะนำมาใช้ในความหมายขณะที่ช่วงที่ ระหว่าง จุดๆอยู่จุดๆจู่ๆก็จุดๆนั่นเองอันนี้ก็ใช้บ่อยนะคะวิธีการใช้นี้นะคะ พวกเธอก็จำความหมายนะคะกับวิธีการใช้ให้ดีๆนะคะ อ่ะอันนี้ข้อที่2แล้วทีนี้มาดู ข้อที่3นะคะก็คือวิธีการใช้ที่3เราจะใช้ทากานะคะนำมาเชื่อมระหว่างประโยคนะคะ ที่แสดงว่าคำพูดที่อยู่ข้างหน้าจะกลายเป็นเหตุผลหรือสาเหตุของคำพูดที่ตามมาข้างหลัง ก็จะมีความหมายว่าเพราะว่าจุดๆจึงจุดๆนั่นเอง อันนี้นะคะทากาก็นำมาใช้ในความหมายเพราะว่าได้เหมือนกันนะคะก็ต้องจำนั่นเอง อ่ะข้อที่3แล้วนะคะต่อไปนะคะข้อที่4นะคะ เราจะนำมาเชื่อมระหว่างประโยคที่แสดงการที่ข้อเท็จจริงมากกว่า2สิ่งเกิดขึ้น พร้อมด้วยเปลี่ยนลำดับสลับกันนั่นเอง อันนี้ก็ใช้นะคะ จะมีความหมายว่า เดี๋ยวก็จุดๆเดี๋ยวก็จุดๆนั่นเอง ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะจะนำมาใช้กับกริยาการกระทำนะคะ อย่างเช่น 먹다ก็คือกิน 마시다ดื่มนะคะ 만나다พบเจอ หรือนะคะ 공부하다เรียน แล้วก็มักลงท้ายด้วยรูปอดีตนั่นเอง แล้วก็นะคะ ทากานะคะ จะมีความหมายเหมือนกับจุงี สามารถใช้แทนกันได้นะคะ แล้วก็นะคะทากานะคะสามารถละกาได้ เหลือแค่ทาได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ระวังนะคะ จะไปสับสนกับไวยากรณ์ตัวอื่นหรือว่ารากของคำศัพท์นะคะ ต้องระวังนั่นเอง แล้วก็นะคะสิ่งที่ต้องระวังนะคะ จะสับสนกับทากาที่นำมาใช้เป็นคำชี้นะคะ ที่ใช้เมื่อแสดงความหมายของคำพูดที่ปรากฏข้างหน้าให้ชัดเจนขึ้นนะคะ ก็จะมีความหมายว่าทั้งจุดๆทั้ง หรือว่าทั้งจุดๆด้วยนั่นเอง กฎของการใช้ก็คือนะคะคำกริยานะคะ จะเป็นคำกริยาการกระทำนะคะ ไม่ว่าจะลงท้ายด้วยสระหรือลงท้ายด้วยตัวสะกดนะคะ ตัดดะแล้วก็ใช้ทากาได้เลยนั่นเอง แล้วก็นะคะ รูปอดีตนะคะ ให้ผันรูปอดีตนะคะ แล้วก็ตามด้วยทากานั่นเอง นี่ก็คือทากานะคะ ที่เราต้องจำนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปจำนะคะ ว่านำมาใช้นะคะ อะไรบ้าง มีความหมายอะไรบ้างนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะเข้าไปเรียนในบทเรียนนะคะ มาดูข้างในบทเรียนนะคะ มาดูกฎการผันทากานะคะ คำกริยานะคะ การกระทำทุกชนิดนะคะ รวมไปถึงคำกริยาการเคลื่อนไหวนะคะ ก็คือตัดดะทิ้งนะคะ ไม่ว่าจะมีตัวสะกดหรือว่าไม่มีตัวสะกดนะคะ ข้างหน้าดะ ให้ใช้ทากาได้เลยนะคะ อย่างเช่นคาดะตัวนี้ก็คือแปลว่าไปนะคะ ตัดดะ แล้วก็ใส่ ทากาเข้าไปก็จะเป็นคาดากะ คาดะนะคะ ก็จะเป็นคาดากะ ก็คือไปนะคะ แล้วก็มอกตะนะคะ ก็จะเป็น มอกตากะ มอกตากะ ก็คือ มอกตะนะคะ จะแปลว่ากินนั่นเอง แล้วก็ชองโซฮาดะนะคะ ชองโซฮาดะก็คือ แปลว่าทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ตัดดะนะคะ แล้วก็ตามด้วยทากา ก็จะเป็นชองโซฮาดากานั่นเอง อ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูนะคะ ประโยคตัวอย่างนะคะ